วิธีดัดท่อทองแดง นะครับ ขนาดสามทับแปดนะครับ ก็ จะมีดูอยู่สองจุดนะครับ หลักๆนะครับ ศูนย์นะครับ แล้วก็ ไลท์นะครับ ขวานะครับ left ซ้ายนะครับ ก็เราเราก็จะหัน อ่า อ่าฝั่งที่เราจะเอา เป็นขนาดนะครับ เช่นนะครับ ผมจะดัดท่อยี่สิบเซนนะครับ ก็ วัดก่อนเลยนะครับยี่สิบเซน นะครับ แล้วก็ขีดไว้นะครับ ก็ฝั่งที่เราจะเอาก็คือฝั่งขวาใช่ไหมครับ อ่า ไลท์ก็คือฝั่งขวานะครับ เลขศูนย์ก็คือให้มันตรงกันนะครับ ส่วนขีดก็ให้มันตรง กับตัว R นะครับ ก็คือ